สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Money Gold Tarot นะคะ วันนี้เรามาเปิดพลังงานหน้าไพ่กันสิว่าถ้าพูดกับคุณได้ เขาอยากพูดกับคุณว่าอะไร ถ้าพูดกับคุณได้ตอนนี้ เขาอยากพูดกับคุณว่าอะไร นึกถึงหน้าใครคนนั้นของคุณเอาไว้นะคะ คนที่อยู่ในใจของคุณตอนนี้ คนรักของคุณตอนนี้ คนคนนี้น่าจะเป็นคนที่มีความฉลาด มีภาวะความเป็นผู้นำสูง เขาเรียกว่าบางพลังงานเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะ เห็นถึงความฉลาด เห็นถึงความเก่ง เห็นถึงความรับผิดชอบที่สูง เขาอยากพูดกับคุณว่า เขาจะใช้ความสามารถที่เขามีทั้งหมด พยายามที่จะทำให้ชีวิตหน้าที่การงานของเขามีความมั่นคง เขาอยากจะเป็นคนที่มีความประสบความสำเร็จในชีวิต ด้านการเงินการงานในชีวิต เขาน่าจะเป็นคนที่มีภาระที่จะต้องรับผิดชอบ คนคนนี้ฉลาดค่ะ สามารถจัดการทุกอย่างในชีวิตได้ แต่ขณะเดียวกันในการที่เขาจะจัดการอะไร เขาเลือกเส้นทางความมั่นคงการงานชีวิตให้กับตัวเองแต่เขาก็ยังรัก มีความรักใครคนหนึ่งอยู่ แต่เขาเลือกที่จะพังมันทิ้ง บางพลังงานเลือกที่จะปิดใจ เลือกที่จะจบความสัมพันธ์โดยกระทันหัน ทั้งๆที่ยังรักและยังห่วงใย พวกคุณน่าที่จะรู้จักกันมานาน หรือบางพลังงานอายุอาจจะแตกต่างกันได้ เขายังมีความมั่นคงกับความรักครั้งนี้ แต่เขาเลือกที่จะจบ ทั้งๆที่ยังรักมาก ไปมุ่งมั่นในเรื่องการงานความมั่นคง วางแผนอนาคตในเรื่องการงาน ความมั่นคงให้กับตัวเอง เขามีความรู้สึกว่าความรัก ถ้ามันไม่มีความมั่นคงในชีวิตแล้ว เขามองว่าสุดท้ายมันก็ต้องจบอยู่ดีไหม เขาอยากจะเป็นคนที่สามารถดูแล รับผิดชอบชีวิตของคุณได้ ให้คุณมีความสุขอยู่ได้โดยไม่ต้องมีความลำบากยากเข็ญอะไรใดๆในเรื่องการเงินกะใช้ชีวิต เขาอยากให้คนที่เขารักมีความสุขที่สุด เขาอยากเปย์เขาอยากดูแลเอาใจใส่แต่ขณะเดียวกัน ในการที่เขาทำอะไรบางครั้ง มันก็ทำให้คุณรู้สึกว่าการจบครั้งนี้มันเจ็บมาก ซึ่งเขาก็อยากจะบอกว่าไม่ใช่ว่าเขาไม่เจ็บ ในการที่ทำเหมือนปฏิเสธทำเหมือนจบทำเหมือนนิ่ง ใส่เรา ทั้งๆที่เขาก็ยังรักเรามาก เชื่อว่ามันเป็นพลังงานหน้าไพ่ เนื้อคู่เกิดขึ้นนะคะ ต่างคนต่างยังรัก ต่างคนต่างยังเห็นคุณค่าซึ่งกันและกัน ต่างคนต่างยังมีความต้องการ ซึ่งกันและกัน แต่ตอนนี้มันเป็นอะไรที่จบโดยที่แบบไม่ได้คาดคิดว่า มันจบโดยกระทันหันนะคะ โดยการตัดสินใจเลือกที่จะจบ เลือกที่จะปิดกั้น เลือกที่จะบล็อก แต่วันนี้มันเป็นอะไรที่เขารู้สึกว่าชีวิตของเขาเอง เหมือนมันมีความมั่นคงแล้วในชีวิต ไม่ว่าการงาน การเงิน คนที่เขาวางแผนจะมาอยู่ด้วยก็คือคุณ เขากำลังแอบคิดแอบวางแผนจะเข้ามาพูดคุยกับคุณ มอบความยุติธรรมให้กับคุณ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาสิ่งต่างๆ เขามองว่าเขาคิด มาดีแล้ว เขารู้สึกว่าวันนี้เขาพร้อมที่จะดูแลคุณ พร้อมที่จะมอบความรักดีๆให้กับคุณ มันเป็นแผนที่เขาวางเอาไว้ เขายังบอกว่าเขายังรักคุณมากๆ เขาก็เชื่อว่าตัวคุณเองก็ยังรักเขาอยู่เหมือนแน่นอน ยังรัก เขาอยู่เหมือนกัน ความรักครั้งนี้ต่อให้มันจบมันนิ่งกันไปหรืออะไรยังไง มันยังมีความห่วงใย มีความมั่นคงต่อกัน ยังมีความรัก มีความต้องการที่จะมีกันอยู่มากๆ นี่คือสิ่งที่เขาอยากพูดกับคุณนะคะ ดูซิว่า ความรู้สึกของเขาที่เขา มองคุณในตอนนี้นะคะ เขามองว่าคุณ คิดยังไงกับเขา ขอพลังงานออกมาด้วยค่ะ เขามองว่าคุณคิดยังไงกับเขา อารมณ์นะตอนนี้เอาเลยนะคะ เอาเลยนะ เขามองว่าคุณคิดยังไงกับเขา เขามองว่าคุณคงไม่ได้พอใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น คุณหมกโกรธ คงโกรธเขาเลยเลือกที่จะอยู่ในมุมของตัวเอง เก็บความรู้สึก ไม่อยากจะพูดอะไรด้วย เขามองว่าคุณน่ะคงไม่ได้ชอบใจในสิ่งที่มันเกิดขึ้นที่ผ่านมา คุณเลือกที่จะอยู่ในมุมของตัวเอง เลือกที่จะ เพราะว่าก่อนหน้านั้นคุณน่าที่จะคาดหวังให้มันเป็นครอบครัวมันเป็นความสุข แต่สิ่งที่ได้คือทำคุณตอนเนี้ยคุณน่าจะโมโห คุณเลือกที่จะอยู่ในมุมของตัวเองแบบเงียบๆ ไม่อยากพูด ไม่อยากคุย อยู่ในมุมของตัวเอง จะรักหรือจะโกรธ คุณก็เลือกที่จะไม่พูดอะไรใดๆ แต่เขาเชื่อว่า ตัวคุณเองไม่พอใจ กับการ กับเรื่องที่มันเกิดขึ้น คุณน่าจะเสียความรู้สึก ในการจบกันครั้งนี้นะคะ ดูสิว่าเขาคิดว่าคุณ เขามองคุณยังไงตอนเนี้ย คุณไพก็ไม่ใช่ว่าคุณไม่รักไม่อยากกลับมานะ ก็เชื่อว่าตัวเขาเองในความนิ่งเงียบครั้งเนี้ย เขาก็เชื่อว่า คุณเองก็ยังรักเขา ยังอยากกลับมาหา ยังอยากจะกลับมา ใช้ชีวิตครอบครัวกันเหมือนเดิมแหละ ยังรักกันอย่างที่ตั้งคาดหวังเอาไว้ แต่เพียงแต่ว่าคุณเลือกที่จะไม่อยากจะคุยไม่อยากพูด ตอนนี้นะคะ เป็นฟีลอารมณ์ที่อยากจะอยู่ในมุมของคุณ แต่เขาก็มั่นใจว่าคุณก็ยังรักเขา ดูสิว่าพลังงาน ถ้าเขาทำให้คุณได้ตอนนี้เขาจะยังไงคะ ถ้า สิ่งที่เขาจะทำให้คุณได้ตอนนี้เขาคิดจะทำอะไรเลยไหมตอนนี้ เขาคิดจะทำอะไรกับความรักระหว่างคุณกับเขา ขอพลังงานออกมาด้วยค่ะ เขาคิดจะทำอะไรต่อไปคะ จะมาหาค่ะ <laughs> เดินทางมาหาคุณค่ะ รู้สึกว่า เป็นความรู้สึกที่อยากมาหา อยากเดินทางมาหา อยากจะมาจริงจัง เห็นไหมคะ ไม่ต่างกับคุณ คุณยังคาดหวังที่จะเป็นครอบครัวกับเขา เขา ก็คาดหวังที่จะมาจริงจังขอคุณแต่งงาน แล้วอยากกลับมาแบบด่วนๆด้วย ในวันนั้นเขาอาจจะทิ้งคุณไป หรือหันหลังให้กันไป เพื่อไปต่อสู้กับอุปสรรคและปัญหา หรือมีข้อขัดแย้งอะไรกันใดๆก็ตาม เขาไปต่อสู้ กับชีวิตของเขา วันนี้เขาอยากจะ สิ่งที่เขาอยากทำคือ วันเนี้ยเขาสำเร็จแล้วเขาจะเดินทางมาแต่งงานกับคุณค่ะ เป็นพลังงานไพ่ที่ชัดเจนมาก เขาอยากใช้ชีวิตครอบครัวกับคุณ อยากมีคอมมิตเมนต์กับคุณ วันนั้นในการที่เขาหันหลังไป เขาไปเพื่อต่อสู้ ให้เขามีความสำเร็จในหน้าที่การงาน แต่วันนี้เขามั่นใจแล้วค่ะ ว่าคุณนี่แหละ คือคนที่เขาอยากจะใช้ชีวิตด้วย เขาได้รู้ใจตัวเองแล้วค่ะ เขาได้รู้ใจเขาแล้วว่าเขารักใคร เขารู้สึกไม่สบายใจตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา เขารู้สึกว่าต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างใช้ชีวิต เขาก็กลัวคุณไปมีคนอื่น ในการที่หันหลังให้กัน เขากลัวคุณไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆกับคนอื่น ซึ่งวันนี้การกลับมาเขาจะมาแต่งงานและจริงจังกับคุณ เพราะว่า คุณทั้งสองคนน่าจะได้ผ่านอุปสรรคปัญหาอะไรมาเยอะแยะ ต่างคนต่างได้ต่อสู้กับผ่านเรื่องราวอะไรกันมาเยอะแยะแล้ว วันนี้เขาจะมาเริ่มต้นใหม่ เขามีความต้องการคุณมากๆในตอนนี้นะคะ จะมีการเริ่มต้นใหม่และเขาคิดถึงคุณมากๆ อารมณ์ของเขาตอนนี้เขาคิดถึงคุณมากๆ สิ่งที่เขาอยากจะพูดตอนนี้ก็คืออีกเรื่องหนึ่งเขารู้สึกกังวลใจ เขากลัวคุณน่ะมีกำแพงกับเขา เลือกที่จะไม่พูด เลือกที่จะไม่คุย เขากลัวคุณไม่ได้เข้าใจจุดประสงค์เป้าหมายที่เขาทำก่อนหน้านั้น เขาอยากบอกว่าเขารักคุณมาก วันนี้เห็นไหมคะ พลังงานไพ่เนื้อคู่เกิดขึ้น เขาอยากจะมาดูแลมาเปย์คุณ อยากจะมีของมีค่ามาให้กับคุณ อยากมา support อยากมาดูแลคุณ เขารู้สึกว่าวันนี้เขาพร้อมแล้วที่จะแต่งงานกับคุณ แล้วเขาต้องการคุณมากๆ เขารักคุณ เขาจะเดินทางมาหาคุณ เขาจะมาจริงจังกับคุณ มั่นคงกับคุณ มันเป็นพลังงานหน้าไพ่ที่คนคนหนึ่งวันนั้นเลือกที่จะเดินหันหลัง ทั้งๆที่ยังรักเพื่อไปสร้างชีวิตให้กับตัวเอง เลือกที่จะตัดความรักทิ้ง ทั้งๆที่ยังรักกันมากๆ แต่วันนี้เขารู้สึกว่าเขาพร้อมแล้วที่จะ support ดูแลคุณให้เป็นคนรักที่มีความสุขที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้ นี่คือสิ่งที่เขาอยากจะพูดกับคุณในวันนี้นะคะ ซึ่งเราเปิดหน้าไพ่กันสดๆไปเลยในวันนี้ เชื่อว่าพลังงานดีๆอย่างนี้ขอให้คนที่เข้ามาเจอในคลิปนี้รับไปเลยนะคะ ขอให้มันเป็นพลังงานของคุณนะ ยังไงก็ฝากกดติดตามกับช่อง Money Grow Tarot ด้วยนะคะ